สำหรับรังไข่มัน
อ๋อ น่ามาเที่ยวครับ
ครับ
น่ามาเที่ยวดูเห็น มันเห็นมันทำรังแถวๆนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ครับมีมันมันเพิ่งจะทำครับแต่พวกนี้เป็นรังนกกระจอกธรรมดา
อ๋อเนาะ
อ่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่รังนกกระจาบ
ไม่ใช่นกกระจาบแบบนั้น
ครับผม
เออมันจะทำตามข้างทางนี่เลย
ครับมันจะทำไอ้แถวทางข้างทางเนี่ยเยอะ
แถวข้างทางนี่เลย
เนี่ยเพราะที่ที่จะเลี้ยวเนี่ยนะครับที่ไปที่เลี้ยวซ้าย
ครับตรงเนี้ยเส้นเส้นเส้นตรงเนี้ยครับ
ครับเส้นเนี่ยแล้วเลี้ยวซ้ายไปจะขี่แล้วเลาะไปมันจะมีข้างแถวข้างสะพานอ่ะมันจะมี
อ๋อ โอเค
ทำ แต่ตอนที่แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าปีนี้มันจะทำเยอะอีกหรือเปล่า
อืม
แต่ทุกปีอะมันเยอะมันก็จะทำแบบว่าทีต้นนึงก็สี่รังห้ารังมันก็จะติดติดติดกันไป
อืม อืมเอาตรงไม่เคยไม่เคยเห็น
ตรงนี้เพิ่งมาปีปีนี้เพิ่ง
ของจริง ไม่เคยเนี่ยเนี่ยเพิ่งเห็นของจริงครั้งแรกหมายถึงว่าเห็นมันอยู่
กำลังทำ
มีนกทำอยู่อยู่ด้วยไม่เคยเคยเห็นแต่ในรูป
อ๋อ เอาเมื่อเช้าเขาเมื่อเช้าเขามาถ่ายรูปกันเยอะ
เนี่ย ใช่
เพราะว่ามันเหมือนว่าเย็นเนี่ยเนี่ยเฉพาะต้นนี้นะเพิ่งมาทำนะ
อ๋อต้นนี้เพิ่งมาทำ
ครับเพิ่งมาทำ
อ๋อแต่ต้นนี้มันตายแล้วนี่
ต้นนี้มันตายมันเพิ่งตายเนี่ยมันเพิ่งตายเมื่อตอนน้ำลงเนี่ยตอนนั้นมันเขียว
อ๋อมันตายเพราะน้ำท่วมเหรอ
ครับผม
โอ้น่าเสียดาย
ครับเขายังเขามีถ้าคนท่วมก็จะได้
ไม่งั้นไม่งั้นนกคงมาทำเยอะเลยอ่ะ
ครับ
อืมเนี่ยก็ไม่เคยเห็นแบบของแบบว่ากำลังทำกำลังบินเข้าบินออกไม่เคยเห็นเห็นเห็นแต่ในวิดีโอใน
อ๋อ
YouTube เห็นแต่ในรูปเขาถ่ายมา
อืม
เห็นเนี่ยเออโอเคไว้เยอะๆเดี๋ยวลองลองสำรวจดูครับ
มันมันแต่แล้วรู้สึกว่าจะไปมีรังตัวผู้หลายรัง
อ่า
แต่รังตัวเมียน่ะ
ใช่ใช่ละรังตัวผู้มันจะเล็กๆอ่า
รัง เล็กๆแล้วก็จะมีไอ้ตรงอ่าไฟกลางอ่ะครับ
แล้วห้อย ใช่ครับมีมีห้อยตรงกลางอยู่
ครับผมสำหรับเวลาตัวผู้นอน
นอน
แต่ว่าถ้ารังตัวเมียมันจะเป็นเป็นเหมือนกันแต่มันจะมียาวมันจะมีแบบเหมือนเป็นกระเพาะสำหรับเอาไว้ที่ไข่
อ๋อเมื่อเช้านี่มีคนมาถ่ายรูปเยอะเลยเหรอ
นี่ครับ
อ๋อ
นี่ตอนเช้าแบบว่านกมันจะแบบว่าเหมือนว่ามันเพิ่งนั่นมามันก็จะทำ
เออ
มันจะบินแบบผัดกันบินไปแล้วมามาช่วยกันสาน
โอเคครับอ่าขอบคุณครับ